สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับแห่กลับกรุงถนนสายเอเชียช่วงอ่างทองรถแน่นนักศึกษาอาชีวะตั้งศูนย์ช่วยประชาชนนะครับเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองห้าห้าเก้า ที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบ สภาพการจราจรถนนสายเอเชียนะครับช่วงจังหวัดอ่างทองตั้งแต่เขตรอยต่ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีจนถึงเขตรอยต่ออำเภอมหาราชจังหวัดอ่างทองระหว่างทางยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรโดยในวันนี้ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับจากท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ ทำให้สภาพการจราจรหนาแน่นรถมีปริมาณมาก บางช่วงเคลื่อนตัวได้ช้าสลับกับหยุดนิ่งใช้ความเร็วได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนอกจากปริมาณรถที่มีเป็นจำนวนมากส่งผลให้การจราจร การจราจรหนาแน่นแล้วนะครับบริเวณทางเข้าออกจุดพักรถปั๊มน้ำมันและทางร่วมทางแยกต่างๆรถชะลอตัว นอกจากนั้นยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนอีกหลายจุดส่งผลการจราจรในจุดนั้นๆติดขัดและในหลายๆจุดมีรถเสียที่จอดไม่สามารถไปต่อได้ จนเจ้าที่ตำรวจ เจ้าที่ทางหลวงและเจ้าที่กู้ภัยต้องระดม กำลังอำนวยความสะดวกเป็นการเร่งด่วนนะครับ นอกจากจะต้องคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของศูนย์บริการแล้ว ยังต้องคอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องของอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชน รถเสียรวมทั้งอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรด้วยเพื่อไม่ ไม่ให้มีปริมาณรถสะสมนะครับโดยในเรื่องของรถเสียนั้นจะทำงานโดยประสานกับคณะอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง ที่ออกมาตั้งศูนย์ร่วมด้วยช่วยประชาชน ที่บริเวณริมถนนสายเอเชียซึ่งคิดว่า ในช่วงเย็นของวันนี้จะมีปริมาณรถที่หนาแน่นเพิ่มขึ้นไปจนถึงคืนนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับยอดการเกิดอุบัติเหตุในจังหวัดอ่างทองนะครับสรุปยอดรวม ห้า วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด จนถึงวันที่ สอง มกราคม สองห้าห้าเก้า มียอดการเกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น สิบหก ครั้งมีผู้บาดเจ็บ สิบแปด คนเสียชีวิต หนึ่ง คนและในวันนี้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา มีการเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเกือบ สิบ ครั้งส่วนสาเหตุของการเกิดส่วนส่วนใหญ่นะครับในวันนี้เป็นการเฉี่ยวชนกันเนื่องจากวันนี้ทั้งในตัวเมืองอ่างทองและบนถนนสายเอเชียมีปริมาณรถหนาแน่นนะครับ